ในปัจจุบันนี้มีดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ ที่จะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว ที่แบบว่ามีโครงเหล็กแล้วก็มีหลังคาแล้วก็เป็นโชว์โครง แต่ว่าสมัยนี้ก็จะมีทั้งฝ้าเข้ามา ฝ้าหลังคาเนี่ยก็มีหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ้าไม้ระแนง ฝ้าเมทัลชีทหรือว่าจะเป็นตัวของเฟรมอลูมิเนียม ในส่วนตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์และก็ความต้องการ ตรงนี้เราใช้เป็นหลังคาแผ่นไวนิลท้องเรียบสีขาว สามารถเลือกวัสดุหลังคาได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเมทัลชีทหรือว่าเป็นหลังคาไวนิล ถ้าเราติดตั้งฝ้าแบบนี้ ผมแนะนำให้เราเป็นหลังคาทึบแสง ถ้าโปร่งแสงยังไงเนี่ย มันจะไม่ได้โชว์ตัวแผ่นหลังคา ถ้าผมแนะนำเป็นตัวทึบแสงจะดีกว่า สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านเซนโทวิภาวดีรังสิตหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ต้องบอกก่อนว่าในงานต่อเติมหลังคาโรงจอดรถ ในปัจจุบันนี้มีดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ ที่จะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว ที่แบบว่ามีโครงเหล็กแล้วก็มีหลังคาแล้วก็เป็นโชว์โครง แต่ว่าสมัยนี้ก็จะมีทั้งฝ้าเข้ามา ฝ้าหลังคาเนี่ยก็มีหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ้าไม้ระแนง ฝ้าเมทัลชีทหรือว่าจะเป็นตัวของเฟรมอลูมิเนียม ในส่วนตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์และก็ความต้องการ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของฝ้าเมทัลชีทหรือว่าจะเป็นตัวฝ้าของไม้ระแนงนั่นเอง ในส่วนตรงนี้มาเริ่มจากงานฐานรากกันก่อนเลย งานฐานรากตรงนี้เราลงเป็นไมโครไพล์ ไอ18 ลงทั้งหมด 3 หลุม เพื่อที่จะรับเสาแผงด้านหน้าทั้งหมด 3 ต้นเลย ตรงนี้เราตอกลึกลงไปประมาณ 18-21 เมตรจนถึงชั้นดินดานแล้วก็จะมีการทำ footing ขนาดอยู่ที่ 60x60 ต่อมาก็คืองานหลังคา ตรงนี้เราใช้เป็นหลังคาแผ่นไวนิลท้องเรียบสีขาว สามารถเลือกวัสดุหลังคาได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเมทัลชีทหรือว่าเป็นหลังคาไวนิล ถ้าเราติดตั้งฝ้าแบบนี้ ผมแนะนำให้เราเป็นหลังคาทึบแสง ถ้าโปร่งแสงยังไงเนี่ย มันจะไม่ได้โชว์ตัวแผ่นหลังคา ถ้าผมแนะนำเป็นตัวทึบแสงจะดีกว่า ต่อมาโครงสร้างหลังคาตรงนี้เราใช้เป็นโครงสร้างไซส์ XL ตามสเปคบริษัท จะเป็นเหล็ก 4x2 เทิร์นด้วยเหล็ก 6x2 วิ่งเป็นอาเสกรอบของหลังคา ทั้งหมดเลย ในส่วนต่อมาก็คืออาเสหลังรางน้ำอาเสหลังรางน้ำตรงนี้เราใช้เป็นขนาด4คูณ2ต่อมาจะเป็นเหล็กจันทัน เหล็กจันทันเราจะใช้เป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่ง แล้วก็ต่อมาก็คือเหล็กแปร เหล็กแปรเราจะใช้ขนาดเหล็กเป็นนิ้วคูณนิ้ว มาในส่วนของงานฝ้ากันบ้าง ในส่วนของงานฝ้าตรงนี้ผมใช้เป็นงานฝ้าเป็นไม้ระแนง จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ไปรีวิวของทางคุณลูกค้าอีกหลังหนึ่งก็จะเป็นฝ้าเมทัลชีทแต่ว่าของคุณลูกค้าหลังนี้จะเป็นฝ้าไม้ระแนง ฝ้าไม้ระแนงเนี่ยก็จะเหมือนกับฝ้าเมทัลชีทเลย แต่ว่าน้ำหนักของตัวฝ้าไม้ระแนงเนี่ยจะน้ำหนักค่อนข้างเยอะกว่า เพราะว่ามันจะมีทั้งตัวแผ่นไม้ที่จะอัดเข้าไปนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความต้องการด้วย ถ้ามองผิวเผินเนี่ยมันเหมือนกันทุกจุดเลย แต่ว่าตรงนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยจะเลือกเป็นลายไม้ แล้วก็บวกด้วยจะมีไฟริบบิ้นเป็นแสง warm white อยู่ ถ้าสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเราจะทำเป็นไฟริบบิ้นแบบนี้ ผมแนะนำให้ทำเป็นแสง warm white จะสวยงามอย่างมากๆ ในตอนกลางคืนนะครับ แล้วตัวจบงานเราจะจบด้วยอะไร ในส่วนตรงนี้ถ้าเราไปสั่งร้านที่เขาขายเฉพาะตัวของฝ้าเมทัลชีทเลย ตรงนี้ทางร้านเขาก็จะมีสำเร็จรูปมาเลย ในส่วนของการจบของตัวต่อของฝ้าไม้ระแนง ในส่วนตรงนี้เราจะปิดแค่ตัวฝั่งอาเสด้านในของตัวบ้าน และการจบงานด้วยฝ้าไม้ระแนงจะจบยังไง ง่าย ๆเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้จะทำเหมือนตัวฝ้าไม้ระแนงที่เป็นไม้หน้าสามตัดขอบเลย ในส่วนของตัวฝ้าจะไม่ได้ทดลงมาเลย ตรงนี้จะชนกับเหล็กตัว4คูณ2เลย จะพอดีกันเลย และจบงานด้านในตรงนี้เราจบด้วยตัวของไม้ระแนงเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้จะเป็นตัวสำเร็จรูป จะไม่ใช่ตัวของฝ้านะครับ ตรงนี้ทางร้านเขาจัดส่งมาให้เลย จะเป็นสำเร็จรูปมาเลย แล้วเราก็จะมาติดตั้ง และโดยปกติแล้วถ้าเราเป็นไม้หน้าสามตัดขอบเนี่ยที่เป็นฝ้าไม้ระแนง เราก็จะปิดด้วยมอบ แต่ว่าในส่วนตรงนี้เราแทบจะไม่ต้องปิดอะไรเลย ต่อมาขาดไม่ได้เลยก็คือรางน้ำรางน้ำเราใช้เป็นขนาด 8 นิ้วตามสเปคบริษัท และก็บวกด้วยท่อ PVC ขนาด 3 นิ้ว ในส่วนตรงนี้ทางช่างยังติดตั้งไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเก็บรายละเอียดเรื่องสีโครงเหล็ก แล้วก็เก็บงานตัวแผ่นหลังคาด้านบน แล้วก็เก็บฝ้า ถัดมาเสาแผง เสาแผงตรงนี้เราใช้เป็นขนาด4คูณ2 2 เส้นอยู่ด้านนอก แล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้ว 5 เส้นอยู่ด้านใน สามารถดีไซน์ได้เหมือนกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงานต่อเติมหลังคา และมีฝ้าแบบนี้เป็นที่นิยมกันอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานฝ้าไม้ระแนง หรือว่าจะเป็นฝ้าเมทัลชีททำเป็นลอนแบบนี้เป็นที่นิยมกันสมัยนี้กันอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะต่อเติมงานหลังคาแบบนี้ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 088-1044-888 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ